Hello my friend. สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ เจ้าเทาดำ ตัวนี้พี่ชายนะครับ FC ประจำเลยนะครับ ขาประจำกันนะครับ 3-4 ปีนะครับ รู้จักกันมานะครับ ใช้บริการกันตลอดนะครับ ตัวนี้ผมกะนะครับ เก็บไว้ต่อสายนะครับ เพื่อพัฒนาต่อนะครับ แต่ว่าพี่ชายผมแกจีบมาเลยนะครับ ตั้งแต่อายุ 2 เดือนกว่า 3 เดือนนะครับ เลี้ยงจนโตนะครับ สุดท้ายก็จำเป็นต้องย้ายค่ายนะครับ แต่นี้เป็นพนัสตราดก๋อยง่อน สวยมากนะครับ นี่ครับ สวยมาก ตามสโลแกนนะครับ ไม่มีกั๊กของ ไม่มีกั๊กของ ไปแล้วนะครับ ลงให้ชม นี่ฮะ สวยๆ นะครับ ไปที่มุกดาหารนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ